ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มาทำบุญนะครับผมมาเจอพี่หนิงโดยบังเอิญนะฮะ
สวัสดีครับเอฟ ซีครับ
ครับพี่หนิงบอกว่าได้ข่าวดีนะครับผมมีพระวัดป่า แห่งหนึ่งนะครับผมเป็นวัดสายป่านะครับเนาะ ครับเข้ามาแล้วสามงวดนะครับวันนี้พี่หนิงก็ได้มีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะแนวทางของพี่หนิงจะเป็นแบบไหน แล้วพระป่าให้มาตัวไหนนะครับแต่ที่รู้ๆพี่หนิงบอกว่าเข้ามาสามงวดติดแล้วนะครับ แนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ไม่เจอ
ครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
ไม่เจอกันนาน
บ่พ้อโดน
อืมไม่เจอกันนาน
เป็นจั่งใดน้อบ่พ้อกันโดนค่ะ
หายหน้าหายตาออกจากจอไปตั้งนานแล้ว
ครับ
วันนี้ก็กลับเข้าสู่จออีกเหมือนเดิม
เพิ่นเพิ่นอยู่ไกลกันพี่น้องเพิ่นอยู่ไกลกันก็
อืม
อยู่ดีสำบายเนาะค่ะเนาะ
เลยได้ยินแต่ข่าวตึงๆมันจะทางไกลบ่ล่ะบ่ได้มีโอกาสไปหากันบัดนี้
ค่ะ
อันมื้อนี้มา
ครับ
ทำบุญเนาะก็มาพ้อพี่หนิงค่ะ
เออเมื่อนี้มาทำบุญมาพ้อกันโดยบังเอิญครับ เอฟ ซีครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเอามาทำ
คือพี่หนิงก็ไปทำบุญเนาะ
อืม
ไปทำบุญมาหลายวัดผมยินข่าวว่า ไปได้ตัวดีแนวทางมา
อืม
เป็นเป็นวัดป่าบ่พี่หนิง
ค่ะ ใช่จ้ะ วัดป่าค่ะ
โอ้แสดงว่าวัดเพื่อนยังไม่เจริญมีแต่ป่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
อยู่แถวไหนครับพี่หนิง
อยู่ในอุดรเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ในอุดรนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ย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 
มีโทษด้วยค่ะ มีหลายวัดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่า ให้แนวทางแม่นเหรอครับวัดพระป่าเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
สามงวดติดแล้วค่ะ
สามงวดติดแล้ว
ป๊า
ใช่ค่ะ
ดสามงวดติด
โอ้
พาด
งวดเมื่อกี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
ป๊าด
โอ
โอ้้เฮาบ่ได้พ้อพี่หนิงจักเทื่อ
อืม
บ่พอ
เนาะโอปอเนาะ
โว้ย
บ่ได้
<chuckles>
ตั้งแต่
รู้จัก
นาน
นู่นแหละครับไม่เจอกันนานเลยครับหลายเดือน
นาน
เออ
ไปอักเอาคนเดียวได้หนีไปได้เลขดี
เอ้า อันอยากไปหาเพิ่นนี่สิไปได้บ่ครับนี่
อืม
ไปกับมันไกลแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เพิ่นไม่เปิดเผยเพิ่นไม่เปิด
จะไปลำบากนิดหนึ่ง
โอ้เพิ่นยังไม่เปิด
เผย
เพิ่น
เผย
ค่ะ
ยัง
อ๋อ
อืม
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 ให้ผ่านให้ผ่านพี่หนิงเลยดีกว่า
แต่ว่า อ๋อ
ฝากพี่หนิงไปพากัน
อ๋ออ๋อ
เออ
เถอะ
อ่าเพิ่นว่าจะเอาสักสิบงวดก่อนถึงจะเปิดเผยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
กี่งวดแล้วครับพี่หนิง
สาม งวดค่ะ
สามงวดงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ
อ๋อ
เอฟ ซีครับครับผม
ใช่ค่ะงวดที่สี่ค่ะ
งวดที่สี่
เหลือเหลืออีกเจ็ด
เหลืออีกเหลืออีกหก
เอางวดนี้ด้วยก็รวม
ที่สี่ไงก็ก็รวมตรงนี้ก็เป็นเจ็ด
อ่า
อ่าเอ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 าสักสิบงวดก่อนนะครับเนาะงวดที่
วันนี้ขอเป็นงวดที่สี่
ค่ะ
ค่ะ
สี่แล้ว
งวดที่สี่
อืม
โอ้เขามาสามงวดก็บ่ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่หนิงเนาะ
เอามาสามงวด งวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แต่ว่าข่าวดีคือว่างวดนี้พี่หนิงไปได้เลขปู่มาแล้วบ่ค่ะ
เนาะ
ได้มาแล้วค่ะ
โอ้
อืม
คือโชคดีแท้เพิ่นเพิ่น
อืมโชคมัน
ยุงเยอะนิดหนึ่ง
ปล่อย
อืม
ออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
งวดงวดที่แล้ว
เป็นเป็นเลขลับบ่ครับ เป็นเลขลับมาบ่
ค่ะ
อืม
เลขลับจากพระวัดป่า
มาเลขลับจากพระวัดป่านะครับเด้อเพิ่นยัง
ใช่ค่ะ
เพิ่นไม่ออกชื่อ
บ่เปิดเผย อ่าเพิ่นบ่ออกสื่อครับ
เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมเพิ่นก็ย้านเดือดร้อน
เพิ่นให้ไม่ออกสื่ออย่างเดียวเพิ่นบ่ซื้อเลขครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกแนวทาง
เป็นครูบาอาจารย์ของพี่หนิงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อมืเพิ่นไปปฏิบัตินำครูบาอาจารย์
อื ม อยากไปเลยเนาะ
เอออยากไปเด้แต่ว่าเพิ่นว่าจะสิบงวดขึ้นไปนี่ติให้ให้ได้
เออ เอา
เอาก็ซื้อตามพี่หนิงก็ได้
สิบงวดก่อนถึงไป
ซื้อตามพี่ห
เออ
จั่ง
นิงแล้ว
โอเคเนาะเออแม่นล่ะให้ให้ให้
สิไป แต่ว่าเพิ่น เฮานี่สิไปได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเปิดเผยวัดซื่อซื่อแต่
แม่นแม่น
ครับ
เพิ่นบ่อยากคนไปหลาย
ต้องให้ผ่านคุณหนิงไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านคุณหนิงไปก่อน
เพิ่นปฏิบัติแม่นบ่ค่ะพี่หนิง เพิ่น
ใช่ค่ะ
เพิ่นปฏิบัติเพิ่นให้เพิ่นก็ให้แบบเงียบเงียบ
โอ้ เงียบเงียบๆเพิ่นไม่อยาก
ให้เฉพาะลูกศิษย์ลูกหานี่นะพี่หนิง
เออ
ค่ะ
แต่วันนี้จะไม่เงียบแล้ว
อืม ครับ
<laughs> พี่หนิงจะบอก
ค่ะ
แต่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 อาจารย์ไม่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 ว่าเนาะพี่หนิง
ไม่ว่า
ค่ะ
ว่า ว่าแต่อย่าออกสื่อเพิ่นเนาะ
โอ้ครับก็กราบ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือไม่ให้เพิ่นเดือดร้อนน่ะ
ขอ
ไม่ไม่
ครับก็กราบ
ปล่อยได้
ไม่ออกชื่อเพิ่นไม่ออกชื่อวัดไม่ออกชื่อที่ไป
ขออนุญาต
ค่ะ
ครับ
นะครับมาเพิ่นเพิ่นขอให้ปิดไว้ก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าพอครบสิบงวดแล้วอ่า
แล้วค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอาทีนี้อยาก
ค่ะตัวไหนบ้างคะพี่หนิง
อยากเห็นตัวเลขแล้วครับ
อาอยากเห็นตัวเลขแล้วบ่
ตัวเลขเนาะ ก็คือ นี่นะคะ
อืมอืมตัวเลขนะครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
เข้าไปเบิ่งใกล้ๆจักหน้อยครับ เอฟ ซี
สองตัวนี้ซื้อลอตเตอรี่
อ่า โอ
เลขท้ายส้
ค่ะ
ครับเอฟ
องตัวค่ะ
ซี ครับอืม
อันนี้เบอร์โทรข้างล่างเป็นเบอร์โทรปู่หรือว่าเบอร์โทรพี่หนิงครับเนี่ย
อ่า เบอร์โทรพี่หนิงค่ะ
เบอร์โทรพี่หนิงเนาะ
โอ้ โทรหาพี่ห
ค่ะ
โอ้โห
นิงได้ค่ะ
อืมครับ เอฟ ซี ครับ
เบอร์โทรเพิ่นครับพี่น้อง
คืออยากจะรู้เลข
ศูนย์หกหนึ่ง
ก่อน
อ่าโอ้ เอฟ ซีว่า
ใช่ตัวไหน
ห้าห้า
อั่น
ล่ะ
สอง
ศูนย์หกหนึ่งอยู่ไส
อ่า
ศูนย์หกหนึ่ง
อิหยังศูนย์หกหนึ่ง
บ่เบอร์โทรติโอ้
เบอร์โทรเราครับ
อ๋อ
อ๋อ
<chuckles>
ว่ามันของ
ห้าห้าสองสามสี่ห้าสอง
อัน อ่าเอฟซีว่าให้คุณหนิงเว้าดังๆแหน่ว่าซั่นบ่ได้ยิน
ศูนย์
อ๋อ
ว่าซั่นว่า
หกหนึ่ง
เหรอคะ
อืม
อืม
ห้าห้าสอง
เออ
ค่ะ
สามสี่ห้าสอง
งวดที่สี่นะคะ งวดนี้
ค่ะ
อืมงวดที่สี่
ให้เฮง ๆ ทุกคนน่ะค่ะตามนี้เลยนะคะ
อืม
มีมีตัวไหนบ้างคะ
เอา
หันทางนี้นิดหนึ่งโอ้ค่ะ
อาขอโทษค่ะ
อืมเอา
ครับ
ห้าหก
ไป
ห้าหกสี่
สี่ โอ้ อันเก้ากับหกตัวเดียวกัน เป็นห้าเก้าสี่
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้ บางทีมันก็ปีนนะคะ
อืม
โอ้ จักสิเว้าไทยเว้าลาวโอ้
มันปีนแล้วมันยืน
ติ
เออพอมันเอาหัวลงปุ๊บมันก็ยืนขึ้น
โอ้
นะครับอืม
อืม
มันปีนนะคะ
เออมัน
ห้าหกสี่เป็นห้าเก้าสี่ค่ะ
อืม
หันมาทางผีน้ำเกะ
สี่สามห้าสาม
เออ เอากลางๆครับกลางๆ
ห้าสองหกสอง
อืม
หกเจ็ด
นี่ครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นครับเอ้ยเบอร์
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งห้าค่ะ
ครับ
ตัวเลขของเพิ่นครับพี่น้อง
โอ้ ค่ะ เมื่อกี้ก็ดึงลอตเตอรี่ได้เงินเยอะอยู่เด้ ศูนย์หกเนาะ
อืม
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหา
ตัวเลข
เอางวดเมื่อกี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเหรอครับพี่หนิงมา
นี่ฮะ
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ้า เขาทั้งบนทั้งล่างเสียดายแท้
อืมแตกบนแตกล่างเลย
อืม
เอฟซีครับ
เสียดายอยู่ไกลกันเลยบ่ได้ไปหากันพี่น้อง
เอาได้เบอร์โทรแล้วครับทีนี้ไม่ยากครับ
อืม
วันนี้สิโทรหากันเด้อพี่น้องศูนย์หกหนึ่งห้าห้าสองสามสี่ห้าสองเบอร์โทรกับตัวเลขตรงกันเลยพี่น้อง
โทรหาเด้อครับเด้อเอฟ ซี ครับ
อือฮึค่ะ
ห้าสอง
เอ้าห้าสองบ่โอ้
ครับ
เออ
ตรง
ค่ะ
สี่ห้าสอง
ห้าสองตัวนี้แหม
เออ
โอ
ฮะหาสองอยู่ไส
้ นี่
นี่นี่ครับพี่น้อง
เบอร์
เนี่ยค่ะ
ห้าสองเบอร์โทรก็ตรง
โทรเด้เบอร์โทร
โอ
กับ
้
เลขนี่อีกบาทนี่ครับ เอฟ ซี สี่ห้าก็ตรงอีกบาทนี่ใช่
สี่ห้าสอง
เอ็ด
ละสี่ห้าอยู่ใช่ละ
เอ็ด
เด้
โอ้มีแต่สี่สามเนาะ
ห้าสี่หก
เอ็ดเองเอ็ดเอง
โอ
สาม
สายตาดี
ห้าสี่หก
้
ตัว
พี่น้อง
โอ้สี่หกติแต่ตรงกันติโอ้ครับ
ห้าหกสี่นี่ตัดเลนมากับห้าสี่
อืม โอ้ตาเล่นเอาเนาะเออแม่นอีหลีแม่นอีหลี
เพิ่นเฮ็ดบุญหลายพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบุญหลายเพิ่นเลยถือเลขดุ
อืม
อื
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดบุญวัดนั้นวัดนี้เนี่ยทั้งงวดสองงวดสามงวดที่ผ่านมาก็มาเต็ม
ครับ
อืม
ๆงวดนี้เขาเลยมาตามทางกัน
หกเจ็ด ผมชอบแต่หกเจ็ดนี่แหละ
หือ
เลขสามตัวนี่ก็ตัดเลนสองตัวได้
ครับ
ใช่ค่ะ
หกเจ็ดกับหนึ่งหกเจ็ดกับหกเจ็ดกับหนึ่ง
โอ้
อืม
โอ้ หก กับ เก้า ก็เอาหัวขึ้นหัวลงอีก
อืม
อ๋อ ครับ เนาะ
ค่ะอืม
แนวทาง
นะคะ
อืม
จากพี่หนิงครับ
แนวทางจากพี่หนิงเพิ่นก็เอามา เป็นข้อมูล
แบ่งปัน
เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่หนิง
อืมเป็นแนวทางให้
ค่ะ
จากครูบาอาจารย์
ชอบก็ตาม
อืม
ไม่
ค่ะ
แบ่งปันแนวทาง
ชอบก็ผ่าน
ฝากตอนพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี งวด
พระวัดป่า
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ครับ
ตัวเลขก็มีห้าหกสี่หากับ
ค่ะ เก้าสี่
หกกับเก้าตัวเดียวกันพี่น้องห้าเก้าสี่ส่วนเลขสองตัวก็มีสี่สามห้าสามห้าสองหกสองหกเจ็ดหนึ่งห้า
อย่าลืมเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เจ็ด กับ หนึ่ง นี่เพิ่นว่าเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าพอไหวบ่แม่นครับ เจ็ด ก็คือ เจ็ดหนึ่งก็คือหนึ่งเนาะครับเนาะ
พี่หนิงเอ่อลงวันที่ให้หน่อยค่ะ
อืม
พี่หนิงลืมลงวันที่นะเพิ่นเขียนวันที่ให้
อ๋อ
วันที่หนึ่งมิถุนา
วันที่หนึ่ง
มิถุนา
เดี๋ยว
แต่
สองพันห้า
เอฟซีเพิ่นสิว่างวดใด
ถ้ามันออกหนึ่งหกมาหกหนึ่งให้ยังไงวะ
ฮะ
สอง
ก็มันตัวเดียวกัน
สองพันห้าร้อย
ก็หกหนึ่ง
บอกหนึ่ง
มาก็เบอร์โทรไง
เบอร์โทรอะ
เออ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ไง
นะ
เออ อืม ได้เบอร์โทรมาอีก
ค่ะ
นี่แหละครับฝ่ายตอนพี่น้อง เอฟ ซี วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
อืม
ตัวเลขมีสามตัวมีห้าหกสี่ห้าเก้าสี่เลขสองตัวมีสี่สาม
มาแคปหน้าจอ
ห้า
ครับ
ไว้นะครับเอฟ
สาม
ซี ครับ
ห้าสองหกสองที่เน้นๆเลยพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขกับเบอร์โทรอันเดียวกันครับ
แต่
ห้าสอง
ค่ะ
แต่ที่รู้ๆก็คือแหล่งใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
อ๋อนี่เป็นแหล่งใหม่เนาะโอ
แหล่งใหม่นะครับ
ค่ะ
โอ้
คือทา
้
แรงไหม
งช่องเพิ่งมาทำครั้งแรก
โอ
นะฮะ
อืม ๆ ๆ ๆแม่น
้ค่ะ
ๆอีหลีนั่นน่ะจ้ะ
สำหรับ พระวัดป่านี้
อืม
ก็คือยังไม่ได้ปล่อยทางเฮา
นะครับ
อืมยังไม่ได้ปล่อยทางทาง
ยังไม่เคยปล่อยทางเราสักที
ค่ะ
ช่องทางไหน ทุก
บ่
ครับ
ช่องเลย ยังไม่ได้ปล่อย
บ่ได้ปล่อยจักช่องมีแต่
อืม
ครับ
บ่ได้ปล่อย
ว่าพี่หนิงไปทำบุญแล้วเพิ่นไปโชค
ใช่บางที
อืม
อื
เอฟ ซี อาจจะว่าเอ้าไม่เคยเห็นเลยไม่เคยลงเลย
ม
อันนี้ครั้งแรกนะครับ
อืม
ที่ลงทางช่องนะครับผม
เออแม่นอยู่ขั้นแรก
อืมอืม
ครับเดี๋ยวบางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่า
ค่ะ <laughs>
เอ้าถูกแล้วค่อยมาใช่
งวดก่อนทำไมไม่เห็นสิว่า
เออ
ใช่ใช่ครับ อันนี้อธิบาย
<laughs> ว่าท่านได้ลงจักเทียมัน
ค่ะ
แม่นๆ
ครับ
เจ้าใหม่ครั้งแรก
อืม ครับเพิ่งออกช่องครับ
ครับ
เพิ่งออก
ค่ะ
ครับอธิบายให้
ช่องครับ
เอฟ ซีได้รับทราบเนาะ
คันถืองวดนี้งวดหน้าตามกันต่อ
อืม แม่น
พี่น้อง
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โทรหาเจเพิ่นได้ครับ
โทรหาได้ครับผม
ค่ะเฮง ๆ รวย ๆ ทุกคนค่ะนี่
ครับ
ขอให้ถูกนะคะ ทุกคน
อ่า
ครับผมก็ขอบคุณขอบคุณพี่หนิงครับ
เลย
เป็นแนวทางไปซื้อกลางให้ครับ
ครับ
สวัสดีงามๆคร
ครับ ขอบคุณ
ค่
ับ
ครับ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะเฮง ๆรวย
สวัสดีครับอา
ๆค่ะ